กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องที่เอ่อคนใช้รถน่าจะเจอกันบ่อยๆ โดยเฉพาะหน้าฝนในบ้านเราก็คือเรื่องน้ำท่วมขังบนถนนเนี่ยแหละค่ะ การตัดสินใจว่าจะลุยหรือไม่ลุยดี วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ทั้งเว็บรถยนต์ ประกันภัย แล้วก็ประสบการณ์จากผู้ใช้จริง มาดูกันว่าข้อแนะนำที่ดีที่สุดเป็นยังไง ทั้งเรื่องประเมินสถานการณ์เทคนิคขับ แล้วก็การดูแลรถหลังลุยน้ำทั้งรถทั่วไปแล้วก็เอ่อรถ อี วี ด้วยค่ะ
ครับผม เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ การประเมินสถานการณ์ให้ถูกเนี่ย นอกจากช่วย save รถแล้วยัง save ตัวเราด้วย การตัดสินใจดีๆ นี่ลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลยครับ
จริงค่ะ งั้นเริ่มแรกเลยนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าน้ำท่วมแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเอ่อเสี่ยงหรือว่าไม่ควรไปต่อดีคะ เห็นมีเกณฑ์เรื่องความลึกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเกณฑ์คร่าวๆที่หลายแหล่งแนะนำคล้ายๆกันนะครับ คือถ้าน้ำอยู่ประมาณ ห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร หรือแค่แถวๆขอบยางล่าง อันนี้ส่วนใหญ่ยังพอไปได้ครับ อาจจะมีเสียงน้ำซัดใต้ท้องรถนิดหน่อย
อืมอืมแค่ขอบยางล่าง
แต่พอสูงขึ้นมาเป็นสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร เกือบเกือบครึ่งล้อ อันนี้รถเก๋ง รถเล็กๆ นี่ต้องเริ่มระวังแล้วครับ เพราะน้ำอาจจะถึงขอบประตู หรืออาจจะสูงพอที่เอ่อมันจะไหลย้อนเข้าท่อไอเสียได้ ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ก็เลี่ยงดีกว่า หรือไปแค่สั้นๆ พอไหว แต่ถ้าเป็นรถกระบะก็ยังพอได้อยู่ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้พอระดับ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร อันนี้เลยขอบประตูรถเก๋งไปแล้ว อันตรายมากครับ น้ำอาจจะเข้ารถได้เลย หรือทำความเสียหายกับพวกเอ่อระบบสำคัญสำคัญ ควรเลี่ยงเด็ดขาดเลย ส่วนรถกระบะหรือ เอส ยู วี สูงๆหน่อย อาจจะยังพอไปได้ แต่ก็ต้องระวังมากๆนะครับ แล้วก็ควรปิดแอร์ด้วย
ปิดแอร์ด้วยเหรอคะ
ครับผม เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มครับ แล้วก็ถ้าระดับ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร หรือท่วมเกินครึ่งคันแล้ว อันนี้เสี่ยงสูงกับรถทุกประเภทเลยครับ ถึงเป็นรถยกสูงก็ต้องรถคนขับชำนาญจริง ๆ เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงดีที่สุดครับ
ค่ะ
และถ้าเกิน แปดสิบ เซนติเมตร อันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับ จอดเลยหาทางอื่นดีกว่า ไม่ว่ารถอะไรก็ตาม
โหละเอียดเหมือนกันนะคะ แสดงว่าแค่ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนนี่รถเก๋งก็เริ่มเสี่ยงแล้วจริง ๆ ด้วย จุดที่น้ำเข้านี่มันต่ำกว่าที่คิดนะคะเนี่ย การดูรถคันหน้าขนาดใกล้ ๆ กันก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยสิคะ
ใช่เลยครับ เป็นวิธีประเมินสถานการณ์จริงตรงนั้นได้ดีเลย
แล้วถ้าถ้าประเมินแล้วว่า เออ พอไหวหรือแบบเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ต้องลุยน้ำไป มีเทคนิคขับยังไงให้ปลอดภัยลดความเสี่ยงได้บ้างคะ
มีหลักๆที่ควรทำเลยนะครับ หนึ่งคือใช้ความเร็วต่ำๆครับ ต่ำที่สุดเท่าที่รถจะเคลื่อนไปได้ แต่ต้องสม่ำเสมอ อย่าหยุดหยุดเร่งเร่งๆ ขับช้าๆนี่ช่วยลดแรงปะทะของน้ำแล้วก็ลดโอกาสที่น้ำจะเอ่อกระเด็นเข้าห้องเครื่องสูงเกินไป
อืม ช้าๆ แต่ต่อเนื่อง
ใช่ครับ สอง คือใช้เกียร์ต่ำ เกียร์ธรรมดาก็ หนึ่ง หรือ สอง เกียร์ออโต้ก็ใช้ L หรือ หนึ่ง ไปเลย แล้วรักษารอบเครื่องให้นิ่ง ๆ หน่อย ประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพัน รอบ อันนี้จะช่วยให้เครื่องมีกำลังไม่ดับง่าย แล้วก็มีแรงดันจากท่อไอเสียต้านน้ำได้บ้างนิดหน่อย
อ๋อ ให้มีแรงดันต้านไว้
ครับผม สาม อันนี้สำคัญมาก ปิดแอร์ทันทีครับ
ทำไมคะ เกี่ยวอะไรกับแอร์
เพราะว่าพัดลมแอร์ครับ มันอาจจะตีน้ำหรือเศษขยะที่มากับน้ำเนี่ยเข้าไปในห้องเครื่อง หรืออาจจะทำให้ระบบไฟฟ้าแถวๆนั้นเสียหายได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กันไว้ก่อน
ครับ สี่ คือเว้นระยะห่างจากคันหน้าเยอะหน่อยนะครับ เพราะเบรกพอเปียกน้ำแล้วประสิทธิภาพมันลดลงเยอะเลย
จริงด้วยค่ะ ต้องเผื่อระยะเบรก
ครับ ห้า คืออย่าไปเร่งเครื่องแรงๆ หรือกระชากนะครับ เพราะมันอาจจะยิ่งดูดน้ำเข้าทางท่อไอดีได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายพอขับพ้นน้ำมาแล้ว อย่าเพิ่งรีบดับเครื่องทันทีนะครับ ขับต่อไปอีกแป๊บหนึ่งหรือจอดติดเครื่องไว้สักพัก ให้ความร้อนมันช่วยไล่ความชื้น ไล่น้ำในท่อไอเสียออกไปก่อนครับ
โอ้โห มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ถ้าเกิดเกิดเหตุไม่คาดฝันจริงๆเหรอคะ แบบรถดับกลางน้ำเลย ควรทำยังไงดีคะ
อันนี้คือจุดที่ต้องย้ำมาก ๆ เลยนะครับ และสำคัญที่สุดจริง ๆ คือ ห้ามสตาร์ทรถซ้ำเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาดเลยเหรอคะ
เด็ดขาดเลยครับ ไม่ว่าจะพยายามกี่ครั้งก็ตาม เพราะทุกครั้งที่บิดกุญแจสตาร์ทเนี่ย มันเหมือนเราพยายามจะดูดน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์เพิ่มอีก อาจจะทำให้ก้านสูบคด ลูกสูบแตกเอ่อเสียหายหนักกว่าเดิมเยอะมากๆครับ สิ่งที่ควรทำคือตั้งสติก่อน เปิดไฟฉุกเฉินไว้ ปลดเกียร์ว่าง แล้วถ้าพอเข็นไหวก็พยายามเข็นออกจากน้ำถ้าไม่ได้จริง ๆ ก็รีบโทรเรียกรถยกหรือแจ้งประกันเลยครับ
โห ฟังแล้วเสียวแทนเลยค่ะ การสตาร์ทซ้ำนี่คือส่งเครื่องไปสู่ความพังเลยนะคะเนี่ย ทีนี้พูดถึงเรื่องระบบไฟฟ้า อีกเรื่องที่คนสนใจมากคือรถ อี วี ค่ะ มันมันลุยน้ำได้แค่ไหน ปลอดภัยไหมคะ
เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ จริง ๆ แล้วรถ อี วี สมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาออกแบบมาดีนะ มีมาตรฐานป้องกันน้ำฝุ่น หรือที่เรียกว่า ไอ พี rating นะครับค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่มักจะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด หรือสูงกว่า ซึ่งตามทฤษฎีคือการจมน้ำลึกเมตรหนึ่งได้ตั้ง สามสิบ นาที
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ พวกชิ้นส่วนสำคัญอย่างแบตเตอรี่ ระบบไฟแรงสูงต่างๆ เขาซีลมาค่อนข้างแน่นหนา แล้วก็มักจะมีระบบตรวจจับไฟรั่ว ที่จะตัดไฟอัตโนมัติถ้ามีปัญหาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นหลักการประเมินระดับน้ำที่จะลุยเนี่ย ก็จะคล้ายๆ รถยนต์ทั่วไปแหละครับ ดูความสูงเทียบกับตัวรถ แต่ถึงระบบจะดีแค่ไหน ก็ยังต้องระวังสูงสุดอยู่ดีครับ อย่าประมาทดีที่สุด
ถือว่า อี วี ก็มีกรอบป้องกันดีระดับหนึ่ง แต่ก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ พอเราขับรถผ่านน้ำมาได้แล้วไม่ว่าจะรถแบบไหน มีจุดไหนที่ต้องรีบเอ่อเช็คเป็นพิเศษบ้างคะ
มีหลายจุดเลยครับที่ควรดูทันทีหลังลุยน้ำมา อย่างแรกเลยคือระบบเบรก อันนี้ต้อง test เลยนะครับ ลองย้ำเบรกเบาๆหลายๆครั้ง หรือที่ช่างเขาเรียกว่าเลียเบรกนะครับ คือขับช้าๆ แตะเบรกค้างไว้เบาๆ สลับปล่อย เพื่อให้น้ำและความชื้นที่เกาะอยู่บนจานเบรกผ้าเบรก มันระเหยออกไป เบรกจะได้กลับมาทำงานดีเหมือนเดิมเร็วขึ้น
อ๋อ ไล่น้ำออกจากเบรกก่อน
ใช่ครับ ต่อมาคือน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็สำคัญมาก ดึงก้านวัดออกมาดูสีเลยครับ ถ้ามันขุ่นๆเหมือนสีนม หรือสีกาแฟใส่นม หรือเห็นมีหยดน้ำปนอยู่ แสดงว่าน้ำเข้านะครับ ต้องรีบเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองทันทีเลย ปล่อยไว้นานเครื่องพังได้นะครับ
โอ้โห อันนี้ต้องรีบเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ภายในห้องโดยสาร ก้มดูพรมปูพื้นให้ทั่วเลยครับ โดยเฉพาะแถวแถวๆขอบประตู ถ้ามันเปียกมันชื้นต้องรีบเอาออกมาตากแดด เปิดประตูระบายอากาศ คือเรื่องพรมเปียกนี่น่าปวดหัวจริง ๆ ครับ กลิ่นอับกว่าจะหาย แล้วถ้าทิ้งไว้นานๆนะ เชื้อรามาแน่
อืม เรื่องกลิ่นอับนี่เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ใช่ครับ ระบบแอร์ก็ลองเปิดดูว่ามีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นอับๆ ออกมาไหม ถ้าลุยมาลึกหน่อย ก็ลองฟังเสียงช่วงล่างด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงหอนจากลูกปืนล้อ หรือเสียงดังกุกกุกกักกักเวลาเลี้ยวหรือขับทางขรุขระ อาจจะเพราะน้ำเข้าไปในส่วนที่ต้องมีจาระบีหล่อลื่น อันนี้ควรให้ช่างเช็คครับ
ค่ะ
และสุดท้ายก็ระบบไฟฟ้าทั่วไปนี่แหละครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆทำงานปกติไหม โดยเฉพาะรถ อี วี ถ้ามีระบบแจ้งเตือนอะไรแปลกๆขึ้นมา ก็ควรปรึกษาศูนย์หรือช่างผู้เชี่ยวชาญเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือก่อนลุยประเมินระดับน้ำให้ดี ถ้าต้องไปจริงๆ ก็ใช้เทคนิคขับช้าๆ ต่อเนื่อง ปิดแอร์ใช้เกียร์ต่ำ ห้ามหยุดกลางน้ำ ถ้ารถดับห้ามสตาร์ทซ้ำเด็ดขาด และพอพ้นน้ำมาก็ต้องรีบเช็คระบบเบรก น้ำมันเครื่อง ภายในรถช่วงล่าง แล้วก็ระบบไฟต่างๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ครบถ้วนเลย และอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากความเสียหายที่เราอาจจะเห็นได้ทันทีหลังลุยน้ำแล้วเนี่ย ลองนึกถึงความเสียหายระยะยาวที่มันอาจจะซ่อนอยู่ดูบ้างไหมครับ
ความเสียหายระยะยาวเหรอคะ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นพวกสนิมเล็ก ๆ ที่อาจจะค่อยๆ ก่อตัวในจุดที่เรามองไม่เห็น หรือพวกซีลยางต่างๆ ที่มันอาจจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น หรือปัญหาจุกจิกในระบบไฟฟ้าที่มันอาจจะยังไม่แสดงอาการวันนี้พรุ่งนี้ แต่อาจจะไปส่งผลเอาในอีกหลายเดือนหรือเป็นปีข้างหน้าก็ได้ การที่เราตระหนักถึงเรื่องพวกนี้อาจจะช่วยให้เราใส่ใจกับการตรวจสอบ การบำรุงรักษารถหลังเจอน้ำท่วมได้ดียิ่งขึ้นในระยะยาวนะครับ
อ๋อ เป็นข้อคิดที่ดีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ค่ะ